ทุกท่านและเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อมนธัญมนมั่นแสงธรรมนะคะ เป็นเตรียมจิตอาสาอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำอายุ สี่สิบแปด ปีนะคะ เป็นคนจังหวัดเลยนะคะ แต่ตอนนี้บำเพ็ญอยู่
เสียงเสียงค่อยไหมคะเสียงเสียงค่อยเป็นนิดไหม
ได้ยินไหมคะ
ค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ค่ะ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
ได้นะคะ
พูดดังนิดนึงก็ได้ค่ะ
อ่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ชื่อชื่อมนธัญมนหมวดเหมนหรือมั่นแสงธรรมนะคะ ตอนนี้เป็นเตรียมจิตอาสาอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำ แล้วก็เป็นนักศึกษาระดับอริยปัญญาตรีชั้นปีที่สองหลักสูตรเจ็ดปี จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมสาขาแพทย์อะไรนะคะ สาขาแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็ วันนี้จะมาขอเอ่อขอโอกาสสอบอะไรนะคะ สอบ ส่งการบ้านนะคะ หัวข้อ มีอริยศีลนะคะ คือ เรากำลังฝึกตัว ฝึกความกล้าในการล้างความกลัวนะคะ ความกลัวของเราก็คือกลัวความไม่มี กลัวความพร่อง จากการที่เราเป็นคนจากข้างนอกเข้ามานะคะ ก่อนที่จะมาในแพทย์วิถีธรรมเนี่ย เราเป็นคนที่ดูแลครอบครัวรับผิดชอบครอบครัวนะนะคะ คือเราจะกลัวการความขาดความพร่องที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวของเรา เพราะเราต้องรอบคอบ เพราะเราเป็นเหมือนเอ่อเป็นหลักของครอบครัวนะคะ เราต้องดูแลทุกชีวิตในครอบครัวอย่างเงี้ย ทีนี้พอมาข้างในมันก็ติดติดตัวเนี้ยค่ะมา คือเราจะกลัวความขาดความไม่มี เราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เห็นคุณค่าในสิ่งของนั่นนะคะ อย่างมาอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำเราเดินไปที่ไหนหรือไปตรงไหนที่ไปเจออ่าสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วหรือว่าเพื่อนเราใช้ แต่ท่านอาจจะไปลืมไว้อย่างหมวกอย่างหมวกใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ หมวกที่ออกทำฐานกสิกรรมอะค่ะ หมวกถุงมืออะไรก็แล้วแต่อ่าเสื้อกันฝนอะไรที่มันสภาพดีที่ยังใช้ได้อยู่เราจะเก็บมาทำความสะอาดมาซักไว้แล้วก็เอามาแขวนไว้เพื่อที่จะให้พี่น้องนำมาใช้ใหม่ได้เงี้ยค่ะ เราจะเป็นคนค่อนข้างเห็นคุณค่ากับสิ่งพวกนี้เล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะ แล้วก็ความกลัวของเรานี่ก็คือมันมันมีตัวความกลัวว่ากลัวจะไม่มีเวลาในเอ่อมีสิ่งของอะไรสักอย่างเนี้ยค่ะ อย่างเช่นว่า เอ่อ มีเอ่อพี่น้องเราส่งของมาบำเพ็ญหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นพวกเสื้อผ้าของอะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้ากระเป๋าอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไปก่อนอ่ะ เราจะมีความรู้สึกว่า เอ้ยเออเราไปดูแล้วถ้าเรามีสิ่งใดที่เราถูกใจอย่างเงี้ย เราจะเก็บไว้ คือทั้งๆที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์ในตอนนั้น แต่เราจะเอ่อกิเลสอ่ะเขาจะคอยบอกว่าเก็บไว้เถอะ เดี๋ยววันนึงเธอก็ต้องได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาอยู่ที่นี่เรามีความรู้สึกว่า ถ้าเราไม่ได้ใช้สิ่งของนั้นน่ะ ในตอนนั้นน่ะ เราจะเก็บไว้ทำไม สู้ประโยชน์ที่สูงสุดมากกว่าก็คือเราสละสิ่งนั้นออกไปเพื่อให้พี่น้องที่ท่านมีความจำเป็นที่จะใช้ในตอนนั้นน่ะได้ใช้ดีกว่าไหมเราจะเก็บไว้ทำไมล่ะในเมื่อเราไม่ได้ใช้อย่างเช่นเช่นครั้งล่าสุดเราไปทำความสะอาดที่ กุฏิเก่าของสมณะนะคะก็ไปเจอกระเป๋าเจอพวกเครื่องใช้ของท่านที่ท่านทิ้งไว้เป็นของบางสุกุลแล้วล่ะค่ะเพราะท่านก็จะก็ออกจากที่นี่ไปนานแล้วนะคะ แล้วก็เห็นกระเป๋าก็เออมีสภาพดีใช้ได้เงี้ยแล้วก็เอามาซักซักอย่างดีเลยอะค่ะแล้วก็ตอนแรกก็คิดว่าเออเราจะเก็บไว้เนาะเผื่อเราใช้ในการเดินทางอะไรอย่างนี้แต่พอซักแล้วเออซักครั้งแรกไม่สะอาดก็มาซักครั้งใหม่อีกพอซักครั้งที่สองเราก็อ่านใจของเราไปด้วยอะค่ะว่าเออแล้วเราจะเก็บไว้ทำไมล่ะของนั้นมีประโยชน์มากนะเอาไปไว้ส่วนกลางดีกว่าเผื่อที่ว่าพี่น้องเราจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ในตอนนั้นจะได้ประโยชน์มากกว่าอะไรเงี้ยเราจะเก็บไว้ทำไมคือมันเราใช้ความกล้าที่จะไม่สะสมเพื่อไปล้างความกลัวในความไม่มีนะคะมันมันทำให้รู้สึกเรารู้สึกว่าเออถ้าเราทำใจอย่างนี้ได้นะมันคือเราไม่กลัวอะไรแล้วอะแล้วก็มีเพื่อนท่านก็เห็นบอกว่าเออเห็นเราเอามาซักท่านก็บอกว่าก็เก็บไว้สิเผื่อได้ใช้ประโยชน์เราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าเราจะเดินทางจริงๆน่ะกระสอบปุ๋ยที่เนี่ยเยอะแยะไป <laughs> พี่น้องเราส่งมาบำเพ็ญเยอะแยะไปคือใจเราคิดอย่างนั้นจริงๆนะคะมันมันคือของอะไรเราก็ไม่ได้เยอะอะเสื้อผ้าอะไรเราก็มีแค่สี่ห้าชุดเงี้ยถ้าเราจะเดินทางจริงๆน่ะเราเอากระสอบปุ๋ยน่ะมาใส่ของแล้วกลับไปได้เลยมันคิดอย่างนั้นจริงๆนะคะมันไม่ใช่ว่าพูดแบบสนุกกันไปเฉยๆแต่ใจเราจิตเราน่ะคิดแบบนั้นจริงๆเออมันก็ถ้าเราไม่เห็นว่าอะไรสำคัญมันก็ไม่สำคัญจริงๆแล้วมันไม่ต้องมีไว้อะเพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นภาระในการดูแลแล้วก็คือมาเก็บไว้ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ใช้ประโยชน์อะค่ะมันเป็นการ
แต่ถ้ามันไม่ถึงขนาดนั้นนะน้องมนก็ไม่ต้องทำถึงขนาดเราประมาณให้คนอื่นเขาดูเราเอ่อพอเป็นพอไปเพราะว่าจริงๆอ่ะพวกเราเนี่ยนะคะก็คือตัวแทนของความเป็นแพทย์วิถีธรรมค่ะ
ใช้ความ <laughs> ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณป้าหมอ
คนอื่นเขาจะไม่มาเข้าใจหรอกเราเราเอาเสื้อผ้าใส่ถุง ถุงปุ๋ยถุงขยะ
<laughs>
แล้วแปลว่าเรารู้รู้จักพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวทุกคนก็จะบอกว่าอ๋อเป็นแพทย์วิถีธรรมแล้วเป็นอย่างนี้เองนะเหรอไม่ไหวมั้งอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม อ๋อ ก็ก็ไม่ถึง
อันนี้แซวนะคะแล้วก็
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ใกล้ๆจะหมดเวลาทั้งๆที่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะแต่เชิญต่อได้อีกหน่อยนึงเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะป้าหมอคะนั่นแหละค่ะก็คือคือหนูฝึกเรื่องนี้อยู่อะค่ะมันเป็นการฝึกของตัวหนูเองอะนะคะว่าเออเราจะกินน้อยใช้น้อยแล้วก็บททบทวนธรรมของอาจารย์ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยมันโดนถูกใจเรามากก็คือว่าชีวิตต้องฝึกอยู่อย่างประหยัดเรียบง่ายให้ได้ประหยัดคือกินน้อยใช้น้อยในขีดที่แข็งแรงที่สุดไม่ทรมานตนไม่เสียหาย มีประโยชน์จึงใช้ไม่มีประโยชน์ไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจำเป็นจึงใช้ไม่จำเป็นไม่ใช้เพื่อก้าวไปสู่ชีวิตที่พอเพียงเรียบง่ายร่างกายที่แข็งแรงจิตใจที่ดีงามจิตใจที่เป็นสุขค่ะหนูกำลังฝึกภาคเพียรฝึกฝนเรื่องนี้อยู่ค่ะเพื่อความเป็นอิสระของจิตวิญญาณที่แท้จริงนะคะขอบพระคุณ คุณป้าหมอกันดาแล้วก็ครูทุกท่านที่ให้โอกาสค่ะ
ค่ะขอขอ
ขอบพระคุณค่ะ
ขออนุโมทนากับคุณมนนะคะขอถามหนึ่งค่ะ ในขณะที่เราสละออกเนี่ย
ค่ะ
ชอบมากเลยกล้าที่จะไม่สะสมเพราะว่ากล้าที่จะไม่สะสมแล้วก็เราจะล้างความกลัวที่เราจะกลัวขาดกลัวขาดแคลน
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกยังไงอ๋อไม่ไม่เอาก็ได้ไม่อยากเอาก็ได้เพราะว่าไม่รู้จะใช้วันไหนไม่รู้จะใช้เมื่อไหร่ไม่ต้องเอาหรอกจะใช้ค่อยว่ากันไม่มีอะไรก็
ใช่ค่ะ
ใจคิดยังไงอะใจตอนนั้นคิดยังไง
ก็คิดว่าคือมันถึงเราสะสมสิ่งนั้นมาไว้แต่เราไม่ได้ใช้อ่ะค่ะคือเราคิดไปคิดไปว่าถ้าเพื่อนอ่ะเอาสิ่งนั้นไปใช้ที่ท่านจำเป็นต้องใช้ตอนนั้นจริงๆอ่ะประโยชน์สูงสุดมันอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้อยู่ที่การสะสมของเรา
อ๋อ
คือเรามีแต่คือเอาทำให้คนอื่นขาดแคลนนะมันเป็นการทำอกุศลแล้วหนูว่านะคะ
อาจจะถามผิดถามว่าใจรู้สึกอย่างไร
อ๋อใจเหรอคะ
ใจรู้สึกอย่างไร
ใจก็คือ ใจก็คือนี่แหละค่ะหนูหนูกำลังฝึกความกลัวเอ้ยฝึกที่จะล้างความกลัวไอ้ตัวที่ว่าไม่มีนะได้ไหมถ้าไม่มีน่ะมันเราจะอยู่ได้ไหมไม่มีตัวนั้นน่ะแล้วเราใช้สิ่งอื่นน่ะได้ไหมสิ่งอื่นทดแทนได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็นการล้างความกลัวในใจเราอะค่ะเพราะเราเป็นคนที่เหมือนกับว่า perfect เหมือนเหมือนกับว่าต้องสมบูรณ์เพื่อที่ว่าจะไว้ support คนที่เราดูแลนะคะมันก็เลยไม่อยากให้มีความขาดอันนี้คือเราฝึกล้างความกลัวที่จะขาดสิ่งอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเราอะค่ะ แล้วหนูหนูกำลังฝึกตัวนี้อยู่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็พี่มนทำให้เมย์ย้อนไปสิบกว่าปีอะค่ะที่ยังไม่รู้จักแพทย์วิถีธรรมเลยเนี่ย ก็ถามพี่สาวอะค่ะเพราะพี่สาวเป็นผู้ที่ชักนำให้มาเข้าค่ายกับท่านอาจารย์หมอเขียวอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องเจอกับทีมบนรถไฟทั้งๆที่ไม่รู้จักมาก่อนเลย พี่สาวบอกเมย์มาคำหนึ่งว่า เธอจะรู้ เธอจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ทีมนี้ขึ้นมาเพราะขึ้นคนละสถานีนะคะ เธอจะรู้เลย
<laughs>
ทีมเนี้ยจะแปลกกว่าคนอื่นจะโดดเด่นมากเลยค่ะ
ค่ะ
ก็พอดีเราก็นึกในใจว่าจะโดดเด่นยังไงจะแปลกยังไงหรอเขาจะติดป้ายหรือเขาจะยังไงค่ะ พอพอทีมอาจารย์หมอเขียวขึ้นมาเท่านั้นละค่ะ ฉันก็ไปหิ้วของช่วยเขาเลยค่ะทั้งๆที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
รู้เลย ค่ะ
คือทั้งทั้งหมดเลยก็คือคือเข้าใจเลยค่ะว่าโดดเด่นมากเลยคือทุกคนจะใส่เสื้อผ้าเก่าๆแบบว่ารองเท้าไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งๆที่ พี่สาวนี่ไม่ได้อธิบายลักษณะท่าทางเลยนะคะไม่ได้บอกว่า ท่านใดหน้าตาเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงเราจะรู้ได้ยังไงว่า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 แพทย์วิถีธรรมเป็นยังไงอ่ะแล้วแล้วจะจะยังไงเหรออะไรเงี้ย
ค่ะ
ท่านบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพอท่าน ที
<laughs>
ขึ้นมาเธอจะรู้ได้เองเลยเพราะจะรู้เองเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยการการการขัดขาดหน่อย
รู้จริงๆด้วย
การเก่าๆหน่อยการการใช้ของที่เรียบง่ายหน่อยมันก็เป็นเอกลักษณ์ของพวกเราเนาะแต่ก็ก็พอประมาณเนาะแต่ก็ชื่นชม
เป็น
มีมีป้าป้าขอแบ่งปันในในประเด็นนี้เนาะว่าเอกลักษณ์ของเราก็คือ
นะคะ
เราเราอยู่กับความพอเพียงใช่ไหมคะอยู่กับความเรียบง่าย ป้าก็พยายามทำตัวตามนั้นนะนะ แต่พอพอเข้าไปอยู่ในสังคมตัวเองอะนะคะเราก็คือใจข้างในเราอะค่ะ เราเป็นแพทย์วิถีธรรมแต่ข้างนอกเนี่ยเขามองเราอย่างที่ที่เราเป็นอยู่เนี่ยเขาบอก เอ่อ เขาเขาเรียกเอ่ออะไรนะ เป็นเป็นรองรองบริหารโรงพยาบาลนะคะท่านเจอเอ่อแล้วท่านบอกว่าเอ่อได้ได้โปรดเถอะกลับไปแต่งตัวให้คล้ายๆเดิมหน่อยก็ยังดีนะ <laughs> อย่างนี้รับไม่ได้
อืม
เราก็เลยเราก็โอเคเราข้ามเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามนะอยู่กรุงโรมเราก็ทำตัวแบบนั้นนะคะแต่เราก็จะไม่ได้เอ่อ
ใช่
เฉิดฉายหรือว่าเอ่อเต็มเหยียดเหมือนสมัยก่อนเนี่ยอย่างเครื่องประดับเครื่องประดับหมดเลยนะคะไม่มีเอ่อไม่มีเหลือ <laughs> ไม่มีเหลือไว้ที่บนตัวเลยค่ะก็เป็นอะไรที่เป็นความเรียบง่ายนี่ก็คือหนึ่งในตำนานนะคะของการเรียนรู้แล้วการนำชีวิตเรามาเพื่ออะไรเพื่อเป็นความผาสุกที่ยั่งยืนนะคะก็อนุโมทนากับน้องมนอย่างมากๆเลยค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะขอโทษค่ะ
เราจะเชิญท่านต่อไปกันเลย